สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ข่าวดีเงินเข้าแล้วโอนพร้อมกันสองสิทธิ์บัตรคนจนรับเงินเงินสดสูงสุดสี่ร้อยสิบห้าบาท ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ทางกระทรวงการคลังได้มีการโอนเงินให้กับบัตรคนจนนะครับซึ่งท่านที่จะได้รับสิทธิ์สูงสุดนะครับจะได้รับทั้งหมดสองสิทธิ์นะครับถ้าคิดเป็นเงินก็จะเท่ากับสี่ร้อยสิบห้าบาทนะครับนี่นะครับรายการเงินสดที่โอนในวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าบัตรคนจนมีเงินเข้าสองสิทธิ์ หนึ่ง รับค่าน้ำประปาฟรีหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้นี่นะครับสิทธิ์แรกสูงสุดหนึ่งร้อยนะครับแล้วสิทธิ์ที่สองนะครับรับค่าไฟฟ้าฟรีจำนวนสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้รวมได้รับสองสิทธิ์นะครับจะได้รับเงินสูงสุดสี่ร้อยสิบห้าบาทนะครับตรงนี้ผมย่อมานะครับเดี๋ยวไปรับชมแบบละเอียดอีกทีนะครับมันมีกฎกติกาด้วยนะครับว่าใครจะได้หรือใครจะไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าท่านได้รับสิทธิ์แล้วท่านจะได้นะครับมันต้องมีเงื่อนไขบางประการนะครับรายการแรกก็จะเป็นค่าน้ำประปาฟรีจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสามารถกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมได้นะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วและใช้น้ำประปาในรอบเดือนสิงหาคมดังต่อไปนี้ก็คือจะได้สิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีกรณีที่ใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทจะต้องชำระด้วยตนเองที่ชำระนี้ก็คือเฉพาะส่วนที่เกินหนึ่งร้อยนะครับส่วนที่ไม่เกินหนึ่งร้อยก็คือยังใช้ฟรีอยู่นะครับกรณีที่ใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าน้ำเองทั้งหมดก็คือถ้าท่านใช้เกินตัวเลขตรงนี้นะครับสามร้อยสิบห้าบาทท่านก็จะไม่ได้โปรโมชั่นนะครับก็คือบาทหนึ่งก็ไม่ได้นะครับถ้าเกินหนึ่งร้อยแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าท่านยังได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกินสามร้อยสิบห้าเมื่อไหร่นี้คือไม่ได้แม้แต่บาทเดียวนะครับและสังเกตนะครับการจะได้รับสิทธิ์นี้ท่านต้องใช้น้ำประปาในเดือนสิงหาคมให้เข้าเงื่อนไขด้วยนะครับหลายๆท่านทุกวันนี้ยังงงอยู่เลยนะครับว่าทำไมบางเดือนได้เงินบางเดือนไม่ได้เงินนะครับเพราะว่ามันมีเงื่อนไขตรงนี้นะครับแต่ละเดือนท่านต้องทำภารกิจให้สำเร็จนะครับเดือนไหนทำเงื่อนไขไม่สำเร็จก็จะอดในเดือนนั้นนะครับเมื่อบิลค่าน้ำประปามาผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาตรการนี้ก็จะหมดเดือนตุลาเช่นกันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวว่าจะขยายนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าทางรัฐบาลจะมีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับสำหรับหลายๆมาตรการที่จะได้รับกันยายนเป็นเดือนสุดท้ายนะครับสิทธินี้ไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้านอบต.หรือเทศบาลสิทธิ์ต่อมานะครับก็เป็นค่าไฟนะครับซึ่งสิทธินี้ก็จะได้รับเดือนกันยายนเป็นเดือนสุดท้ายอีกเช่นกันก็จะเป็นปัญหาตามมานะครับว่าจะมีการขยายต่อได้หรือไม่นะครับค่าไฟฟ้าฟรีจำนวนสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและใช้ไฟฟ้าในรอบเดือนสิงหาคมดังนี้อันนี้ก็เหมือนสักครู่นะครับต้องใช้ไฟฟ้าในรอบเดือนสิงหาให้เข้าเงื่อนไขนะครับไม่งั้นก็จะอดนะครับจะได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีที่ใช้ไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดต่อกันสามเดือนจะได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีเกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทแต่ถ้าเกิดว่าใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดค่าไฟนี้ง่ายนะครับจำไว้อย่างเดียวคือสามร้อยสิบห้าบาทนะครับอย่าให้เกินถ้าเกินเมื่อไหร่คือจะไม่ได้แม้แต่บาทเดียวนะครับแล้วส่วนที่ท่านจะได้ใช้ไฟฟรีนะครับก็คือเท่าที่ท่านใช้ไปจริงนะครับอย่างเช่นท่านใช้ไปสามร้อยบาทเขาก็จะคืนให้สามร้อยนะครับเขาจะไม่คืนให้สามร้อยสิบห้าบาทเรียกว่าท่านใช้ไปเท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่เขาก็จะคืนให้เท่าที่ท่านจ่ายนะครับเมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสิทธิ์นี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือจะหมดเดือนตุลาคม ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเกี่ยวกับการขยายนะครับวันที่สองที่เงินจะเข้านะครับก็จะตรงกับวันจันทร์ที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีเงินเข้าจำนวนหนึ่งรายการดังต่อไปนี้นะครับเป็นเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุจำนวนเงินหนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปที่เคยได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพอยู่ก่อนแล้วจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนสำหรับท่านที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเงินเพิ่มหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนท่านที่อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนท่านที่อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนแล้วก็ท่านที่อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มสองร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนสำหรับเงินนี้นะครับจะได้รับช่องทางเดียวกับที่เคยได้รับเบี้ยยังชีพอยู่แล้วในทุกวันที่สิบของเดือนโดยมาตรการนี้นะครับจะได้รับเดือนกันยายนเป็นเดือนสุดท้ายอีกแล้วครับท่านและหลังจากเดือนกันยายนไปแล้วก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับเพราะว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการพิเศษนะครับไม่เคยมีมาก่อนนะครับนี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่ามาตรการนี้เขาเอาไว้เยียวยาโควิด สิบเก้า นะครับนอกจากสองวันติดแล้วนะครับวันนี้ผมก็แถมให้อีกหนึ่งรายการนะครับเป็นเงินเข้าประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะมีเงินเข้าหนึ่งรายการนะครับ เป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน สองร้อย บาท กดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน จากเดิมที่เคยได้รับ แปดร้อย บาทในทุกวันที่ สิบ ของเดือน รวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน โดยมาตรการนี้จะมีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน หกสี่จนถึงเดือนกันยายน หกห้า อีกแล้วครับท่าน กันยายนนี้เงินจะได้รับครั้งสุดท้ายเยอะมากเลยนะครับ เรียกว่าแทบจะทุกมาตรการเลยก็ว่าได้แล้วตอนนี้ท่านนายกก็โดนพักงานด้วยต้องดูว่าเดี๋ยวไอ้สิทธิ์ที่มันหมดหมดไปพวกนี้จะแก้ปัญหากันยังไงนะครับคอรอมอที่เหลืออยู่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอำนาจขนาดไหนนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะมีการขยายได้นะครับอาจจะต้องรอท่านนายกกลับมาอนุมัติมาตรการเหล่านี้ทั้งหมดนะครับสำหรับส่วนตัวผมมองนะครับศาลรัฐธรรมนูญน่าจะยังให้โอกาสท่านนายกทำงานต่อนะครับเพราะว่าประเด็นนายกแปดปีนี้ผมมองแล้วว่าน่าจะยังไม่ถึงแปดปีนะครับนอกจากนี้ในส่วนผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีแม้ไม่มีบัตรคนจนก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดียวกันเห็นไหมครับสรุปทุกมาตรการนะครับเรียกว่าจะได้รับกันเยอะมากแล้วก็จะเยอะแค่เดือนเดียวด้วยหลังจากนั้นนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าแทบทุกมาตรการเลยก็จะหมดในเดือนกันยาหกห้านะครับก็คงต้องรอท่านนายกกลับมาสานต่องานที่เคยแจกแจกกันไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันยาวๆนะครับโดยเฉพาะหลายๆมาตรการที่หมดในเดือนกันยานี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมากันนะครับถ้าสถานการณ์ยังวุ่นวายแบบนี้อยู่นะครับ